ที่โทปานกองขี้ควายอะโลด <laughs> เฮ้ย จะแม่นงามคักเบิ่งดูพุ้นน่ะ โอ้ย จะแม่นเห็ดอีหยัง เป็นตาแกงแซ่บแท้เนาะ แม่นหยังเห็ดกระป๋องไปฮอดๆ ที่นั่น เกิดเต็มทางอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะเห็ดน่ะ คักบ่พุ้นน่ะ เฮ้ย แต่แกงแซ่บเนาะ เหลืองเต็มอยู่โลด เบียดกันเกิดปานหน่อไม้ แต่หน่อไม้ก็ยังบ่เบียดคักปานนี้ คักอยู่ก็ยังวะ พาหมู่จอดรถแทบกับบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นเข้าไปงัดเอาเบิ่งนั่นแป๊บหนึ่ง เบิ่งนั่นน่ะ แป๊บเดียว พุ้น แม่ลังน้อยกำลังเตรียมการอยู่ อ้าว ไปไสล่ะ เอาอยู่นี่บ่ <laughs> แม่ลังน้อยอันนั้น
เอากุญแจรถ
ใช่ อ้าว เออ เอาเข้าไปบัดเทื่อนี้ ไป ไป พากันจอดรถเบรกนำก้นกัน ควันคุ้มเลยล่ะ ขนาดคนเปียกพุ้นแล้ว อุ้ย เว้าคือละ ไป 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 ไปเมี้ยน ว่ายัง ไปดับรถก่อนซะ อันนั้นหมู่เอาไปรถนั่นบ่เอา ใจดีพุ้นตัวเห็ดหลายค่ะ คันเห็ดบ่มีจ้างมาสิได้ของข่อยวะ <laughs> มาจ้ะ ไป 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 แม่พี่น้องเอ้ย ฮะ เห็ดเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้เปื่อย แม่นี่ เห็ดเต็มป่าอยู่ เห็ดออกรอบสอง รอบสาม รอบสี่ รอบห้า งัดหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พางัดคักๆ มื้อนี้ เบิ่งแน่นี่ ดูย่างนี่ เบิ่งแน่นะ โอ้ย งัดเห็ดอยู่งอบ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 อยู่ กล้องก็บ่เปิด เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เบิ่งแน่นี่ งัดจนเห็ดเต็มกะตาพุ้นแล้ว บ่ได้ดอกคลิปนำเขาหั่นน่ะ จังแม่นนั่นอีหยังกระดอกกระเดี้ย ซั่วเฒ่าไปก็นี่สิเอาจังใดได้ โอ้ย ก็ยังว่า ลืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าลืมกดอยู่ ก็บ่ได้เบิ่งว่ามันได้กดถืกคักบ่ แม่นี่ ดอกเห็ดนะ พางัด โอ้ งัดเข้าไปจักดอกหน่อยดอก โอ้ นี่เปื่อยจ้ะ อันก็เปื่อยบ่ ไป เอา ดอกนั้นคือ เอา ดอกนั้นเปื่อย ไป เอา ไม่ก็หัวก็หางไปแล้ว <laughs> ยอดหางได้บัดเทื่อนี้ ฮะ เบิ่งดอกนี้ โอ้โห เบิ่งดอกนี้แล้วสิงัดขึ้นไหมเบิ่ง โอ้ จะขาดนะ โอ้ ปาดจิโธ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แม่ลังน้อยเพิ่นน่ะ สะออนเห็ด <laughs> พุ้น โอ้ย สวยงามนะจ๊ะเนาะ ตั้งปูดปูดอยู่ ถ้าน้องจอยมาเก็บพุ้นแล้ว เอาคือแท้ดอก <laughs> พุ้นน่ะ สวยงามอีหลี เฮ็ดหยังล่ะคะ ได้หลายไป มาเบิ่งดูในกระต่านั่น
ได้ครัวเดียว
ได้ครัวเดียวติ โอ้ย หินหลวง เอ้า <laughs> แม่มันนี่มาเบิ่งดูครัวนี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู พุ้นน่ะ คือครัวคักครัวแน่แท้ ไปหาต่อ
เป็นไงนั่นลูกยาง
เฮาก็บ่ย่างเข้าสวนทางพุ้น
ที่เฮา ว่าหม่องที่พี่ไป
ไป ทางนี้มันบ่คือดอก แล้วย่างลัดหน้าไป เฮาไปทางพุ้นบ่ไปแล้ว เฮามาทางพี้ เฮาตีขวาออก
ลัดไปทางนี้ก็ได้
ไปดูแล้วก็ตั้งกัน โอ้ย แม่น แม่นอยู่ ว้าย คือโชคดีแท้ พ่อแม่พี่น้อง น้องเพิ่นพ้อเห็ดกะหล่ำ พุ้นน่ะ
เอาหน้าเจ้าของเต็มแล้ว
เอาใส่ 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 เห็ดมันงามๆ พุ้นน่ะ มันมีสามสี เอื้อยเก็บได้ทั้งสามสีพุ้นน่ะ
มีสีใดแน่ล่ะ
ก็มีสีขาว สีนี่ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มพุ้นตั๊ว
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปยำก้อยเอ้ย
ว่ากินได้ ตะกี้อันก็ไปเก็บก็เห็น แต่ว่ามันกินบ่ได้ เตะหัวสัก
ว้าย บักวายอีกแล้ว <laughs> มื้อหน้าอย่าเตะเด้อ แต่เตะมาพี้ ว้าย น้องพ้อนะ อย่าพ้อเห็ดน้ำผึ้งหวาน
ม่วนอยู่สองคน
ม่วนอยู่สองคนแล้วมากะลำดวนหูหนวกหูพุ้นแล้ว แม่มันนี่ก้อย <laughs> ดอกเห็ดขาวจูนพูนอยู่ คักแท้ดอก
เฮ็ดคลิปแข่งกัน
เฮ็ดคลิปแข่งกันเด้อเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เห็ดดอกกะหล่ำคือน้องดอก พ้อเอ้ย พ้อนำหมู่แน่เด้อ พุ้นแล้ว <laughs> เห็ดดอกกะหล่ำ มื้อนั้นแกงอันที่เก็บหมอย เห็ดนี่หมอยใหญ่กระต่ายใหญ่น่ะ แกงหมดเลย อันนี้แซ่บเด้อ ไปซื้ออยู่ร้านเวียดนามมากินนะ โอ้ย แพงก็แพง มี นี่มันนี่ เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งแน่นี่ก็กอดคอกันอยู่นี่ เบิ่งแน่นี่ สองดอกนี่ น่า กอดคอกันอยู่ พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งตั้งกูจูจุพุ้นมันน่ะ มึงแน่นี่ อู้ เสียดายแล้วเฒ่า เห็ดผึ้งหวานดอกสีนี่เก็บแล้วเฒ่า ปล่อยแล้วอยู่ในป่านี่ละ แล้วเป็นเสือเป็นแนวต่อไป หาไปพ่อแม่พี่น้องจ้า หามันจนกว่าฝนสิเซาตก เบิ่งดูมื้อเนี่ย เบิ่งดูคนสิเมื่อยหรือว่าเห็ดสิ ฝนสิเซาตก เอามันมาคักๆ ดู พุ้นน่ะ เป้ย อ้วปวน พุ้นน่ะ โอ้ย อันใดที่เพิ่นลักเกิดมันก็เฒ่าเนาะ อันใดที่เฮามาพ้อจังหวะพอดี กำลังพอดีพอดีก็งัด จนว่าเล็บขบดำหมด <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้า เว้าคือแท้ดอก เว้าคือ พาน้องมาหาเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า แม่หรั่งน้อยไทย DENMARK มื้อนี้หยุดงานพร้อมกัน ที่จริงน้องเพิ่นละขอลาก่อน ไปทางนี้ สุดท้าย อันบ่มีหมู ก็เลยพนักงานลา ให้พนักงานลา เจ้าก็แล่นตาเหลือกไปขอลานำเขา เบิ่ง โอ้ ดอกนี้ ดอกนี้ <laughs> ดอกนี้ใหญ่เมืองเกิงเนี่ย เอาบ่ได้จ้ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ เฒ่าแล้ว มีบ่ทางนี่นะ แน่มากคือจังทรงมีเห็ดนี่ล่ะ ตรงที่จอยย่างเข้ามาเทื่อแรกกัน ต้องย่างตรงเข้าไปข้างในอีก พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิพากรีดเห็ดอีกเด้อ โอ้ย โอ้ย เห็ดอะ ฝนเอาแล้ว ฝนเอาแล้ว ฝนตกคำหัวคนแล้ว ปอแปะ ปอแปะลงมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปอแปะ ปอแปะมาแล้ว โอ้ย พี่นะ โอ้ พุ้นน่ะ เอ้ย คันบ่ม่วนนำพบจอยมื้อนี้สิจักสิม่วนจังใดแล้วนะจ๊ะนะ มันก็ม่วนตัว พุ้นน่ะ เห็ดอะ สับลาบสับเลิบอยู่พุ้นน่ะ คักบ่พุ้นน่ะ ฮอยคนตัดออกข้างๆ เนี่ย ดอกน้อยๆ เด้อ อันนี้ก็เอาได้ <laughs> ไปใส่ต้มยำพ่อแม่พี่น้อง ฮอยเขาเจ้าตัดเห็ดสับลาบอยู่ เพิ่นก็สิพากันเอาม่วนเนาะ เบิ่งแน่นี่ เอ้ย มีแต่เห็ดผึ้งหวาน เบิ่งแน่นี่ มีแต่เห็ดผึ้งหวาน เต็มสับลาบอยู่ คักแท้ดอก ม่วนแท้ดอก งัดจนวิน เบิ่งนี่ จะเปิดให้ดูนี่ เบิ่งดูนี่จ้า เบิ่งดู พุ้นน่ะ พุ้น สวยงามบ่ปานงามหนังกะติกเนาะ สวยงามอีหลีพุ้นน่ะ อื้อ ดอกบักใหญ่ เบิ่งดอกนี่ดู ดอกนี่มันได้บ่นี่ ใส่ดู ว้าว ปานหยังจังสิบ่ได้ เป็นยังไงถึงจะไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องจ้า ขอจัดที่ให้เราถ่ายรูปงามหน่อยเด้อ ขอจัดที่หน่อยนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย พุ้นน่ะ ขอเอามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อย สวยงามอีกแล้ว แม่มันนี่ ขอเอามาโชว์หน่อย พุ้นน่ะ เลิศอีหลี สวยงามคักจ้ะ สามดอกนี่ได้พอแกงพอดีเลย <laughs> โอ้ เลิศอีหลี คือบ่มีเวลาฮอดกินข้าวยากนำเห็ด <laughs> ฟ้าวนำเห็ด ใครอยู่แม่ลังน้อยเพิ่นกินขนมปังมานะ พูดแล้วขนมปังไข่ต้มพุ้นน่ะ ทางนี้บ่ได้แค่ได้กินหยังพอค่ำอยู่ ได้กาแฟมาแก้วหนึ่ง โอ้ แม่นเห็ดอีหยังคะ สับลาบพี่นี่ ยังมาหมดไปวึงทางนั้น ทางนั้นยังมาไปคะ โอเค โอ้ นั่นๆ เอานั่นน่ะ แต่โกโจอยู่ใต้ขอนไม้เท่านั้นน่ะ คันบ่ตาลายนั่น ฮะ แม่นดอกเห็ดบ่น่ะ ฮะ เนี่ย เอา มันบ่แม่น สะพอเขาบ่เห็น อยู่ไสเขาระวังซั่น บ่ได้แท้บ่แม่นดอกเห็ด พ่อแม่พี่น้อง กาบไม้ เฮ้ย หาตัวน้องเพิ่น ย่างเบิ่งทางพี้ก่อน เบิ่งดูนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ สวยงามอีกแล้ว ใส่ดูดอกนี่ ได้บ่คะ โอ้ ได้อยู่ โอ้ ใส่ดู แข็งปังอยู่จ้ะ แข็ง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  นี่ ดอกน้อยๆ น้อยๆ แน่ๆ เบิ่งดอกนั่นดู ดูนี่ น่ะ โอ้ ขาด <laughs> โอ้ แม่พี่น้องเอ้ย ฉีกขาดแต่พุ่นเอาปิดไว้ เป็นเสื้อเป็นแนวต่อไป มึงไอ้นี่ เห็ดเผิ้งเกาลัดนี่ ไปทางไหนล่ะน้อง เห็ดเผิ้งเกาลัดนี่นะ แม่นบ่นั่นเห็ดน่ะ ดอกอะไรเอ่ย บ่แม่น เราเก็บบ่เลย เราบ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอีหยัง เรานึกว่าเห็ดมันปู ก็หอบกันอันกะละมังกันพามา จอยว่าซั่น เบิ่งให้แน่ว่าซั่น โอ้ย ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ มันกินบ่ได้ดอกเพื่อนเอ้ย ซั่นดอก โอ้ ดอกนี่งามคักก้อยเอ้ย น้องกับพ่อ เอื้อยกับพ่อ น้องบุญ น้องย่างหนีให้เอื้อยเก็บ <laughs> พุ้นน่ะ บ่ได้แท้งามขนาดติ เอ้ย กลุ่มนี้หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก พ้อเจ็ดดอก แต่ว่าดอกแรกก็บ่ได้ ดอกสองจังได้ เออ ดอกสาม ดอกสี่บ่ได้ เฒ่า นิ่มหมด ดอกห้าก็นิ่ม ได้ดอกที่หก โอ้ย ดอกที่หกก็นิ่ม <laughs> โอ้ ขาด ได้ครึ่งหนึ่ง ดอกที่เจ็ดกัน <laughs> ดอกที่เจ็ดก็นิ่ม <laughs> บ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง ปั๊บ เจ็ดดอกได้ดอกเดียว สองดอก <laughs> เอ้า หลายบ่ สาหร่ายเห็นบ่ โอ้ย เอามาเลยค่ะ เอามาเลย คันบ่ให้ก็สิขอดอก <laughs> เกย เฮ้ย หน้าด้าน <laughs> พู้นน่ะ น้องเพิ่นกินนำบ่เป็น พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
บ่ได้ตัดขามันเด้
ตัดบ่เป็น ไว้นั่นแหละ เดี๋ยวสิเอาเสื้อมันไปถิ่มไว้ในป่าลำดวน แซ่บขนาด พู้นน่ะ
แตกเลยว่าตัด
มีแต่ดอกเฒ่าๆ เนาะ อู้ ไปแม่บึงไปเอาดอกงามๆ แม่ เปิดขึ้นมาก็ป๊าด ก็วางสีเนี่ย พู้นน่ะ เออ นี่เปิดคลิปมาเงียบซีรี โอ้ย <laughs> เฒ่าบ่นี่ โอ้ เฒ่าจ้ะ เพิ่นเฒ่า ไปเพิ่นไว้ มันหยังหั่น ขาวๆ น่ะ โอ้ย เธอ ฉันพ้อสีขาวค่ะ เฮ้ย น่ะ หมานขนาดก้อยให้สีน้ำตาลมา มาพ้อสีขาว พู้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้าเว้ย อันนี้ของน้องให้มา บัดนี้อันนี้ของเอื้อยจ้ะจิ ปล่อยเสื้อเพิ่นไว้ เอ้า ปล่อยเสื้อเพิ่นไว้ในนี่ สุดยอดเลย ไป หาตัว ฮะ ถ่ายแล้วบ่ค่อยงามดอก ตั้งอยู่พี่ เอ้า กล้อง ถ่ายคลิปไปก็หัวซักหัวขวมได้เริ่มต้นใหม่ เราก็ถืกฝนถืกนั่นก็ใช้งานแล้วบึกบึนเหลือเกิน เราก็สมควรอันเวลาของเราแล้วล่ะ พี่ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น โอ้ พุ้นละได้เงินโบนัสใหม่พุ้นละจังสิซื้ออีก ถ้าอีก 10 ปี <laughs> อู้ ป่านี่คือคักคือเลิศแท้นี่แม่ พุ้นน่ะดอกเห็ดเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ คืออยู่ คืออยู่เธอ คืออยู่ นี่เด้ โอ้ ดอกเห็ดงามอยู่ตัวล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งข้างในพุ้น โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ คืออยู่ อู้ ดอกเห็ดงามขนาด <laughs> จักอยู่ไสบัดนี้ <laughs> ป๊าด เห็ดเผิ้งเกาลัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ดู โอ้โห สวยงามอีกแล้ว เบิ่งได้บ่นี่ อันนี้ได้อยู่จ้ะ โอ้ นิ่มบ่เอา พี่ เต็มสาบ เห็ดเผิ้งเกาลัดเต็มสาบลาบอยู่ทางนี่ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่คักดอก ดอกพออันคำแขวนี่ล่ะ <laughs> นี่มันนี่พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น สีกับอันใบไม้นี่ สีกับใบไม้พะนะ จักใบไม้อยู่ไส สีกับหญ้ามอด พี่น่ะ สีกับหญ้ามอด แม่นดอกเห็ดเตี้ยพุ้นน่ะ พุ้นพุ้นแหละ บ่ใส่ใจถ่ายดอก ตาน่ะเบิ่งทางอื่น พ่อแม่พี่น้องก็เลยสิตาลายเวียนหัวนำ เอาเมื่อกี้ว่ามันเห็นไอ้เห็ดเผิ้งหวานอยู่ไสละดอกหนึ่ง คืออยู่แต่เมื่อกี้นี่ บ่เห็นละ ลืมละ ลืมไปแล้ว มันป่านี่ งามๆ นี่ พ้อบ่ล่ะเวิง พ้อดอกหนึ่งบ่ <laughs> พ้อดอกหนึ่ง สงสัยสิมีแต่เห็ดเผิ้งเกาลัดป่านี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ป่าสะอาดสะอ้านดีขนาด ป่าเป็นตาย่างคักจ้ะ บ่เห็นพ้อดอกทางนี้ เห็ดผึ้งหวานน่ะ โอ้ย สวนเห็ดผึ้งเกาลัดบ่เอาบ่ได้นี่นะ แกงแซ่บขนาดนี้นะ เอากล้อง แกงแซ่บขนาดจ้า เบิ่งแน่พุ่น เป็นหยัง โอ้ จ่มหลายก็เลยได้พ้อซ้ำเห็ดผึ้งหวาน เออ เฮ็ดตูปูคือคนเก็บอยู่ตัวล่ะ <laughs> เห็นหยังคะ อู้ นี่ดอกหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> จ่มหลายเพิ่นก็เลยเห็นซ้ำ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย บ่แม่นดอกบึงเอ้ย เกาลัด เป็นฝูงอยู่ สองแซ่บ ทอดจอมก้อยนี่ก็งัดเอาหั่นละ เดี๋ยวมันสิเฒ่าถิ่มเสียดาย <laughs> ดอกน้อยๆ น้อยๆ งัดเรียบพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่เอาบ่ได้ ของแซ่บ ลักเก็บเห็ดผึ้งเกาลัดบักหลายหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มันหม่องละดอกสองดอก เออ ถ้าหม่องหนึ่งมันหลายๆ ดอก เออ ไปตัดเปิดคลิปอยู่ ลักเก็บถึงตัวมานำกันก็ลักเก็บเห็ดนี้จากกัน <laughs> เที่ยวลุกเที่ยวง่อมเก็บเทื่อละดอกสองดอกกะตาลายเว้ย <laughs> แฮงบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่จักหน้ามืดซั่นเด้เดี๋ยวนี้ <sighs> ม่วนๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า พาเลาะป่ากับไปแม่หลังน้อยไทย DENMARK พ่อแม่พี่น้องจ้า อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปน้องเพิ่นเด้อ ขยันขนาดเด้นั่น ไปเบิ่งขนมนมเนยนางเฮ็ดนั่น อุ้ย ลูกชิ้นหมู่นั่น สารพัดลูกชิ้นทั้งหมูยอนางก็เฮ็ดเบิดละโลด ขอแต่ว่ามีออเดอร์ ได้ 10 ได้ 20 นางก็เอา นางบ่ตีจักเทื่อ มันขยัน แม่นเห็ดผึ้งหวานบ่น่ะ แม่นบ่แม่นจ้ะ ได้ 10 ได้ 20 นางก็เอาเบิด นางบ่ตี ขอแต่ว่านางได้เฮ็ด ได้เงิน กำไร 20 30 บาท นางก็เฮ็ดเบิด โอ้ นี่ ไอ้เห็ดไอ้ที่จอยนั่น อันไปเก็บนั่น อันรอบแรกนั่นน่ะ ป่านี่ แล้วก็ให้หมู่ไปนั่นหกดอก ที่จอยแล่นเลย จอดรถ แล่นไปเก็บบ่ทันเลย จอดรถก็สิบ่ทันน่ะ ให้หมู่ไปหมด บ่ได้ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สงสัยกลับไปแล้ว ใช่กลับไปแล้วสงสัย นาง ใช่สิพา ไปรับไอ้เมียหรือจั่งใดก็บ่จัก เกือบแม่นมานำเขา เกือบแม่นได้กลับเร็ว ตอนแรกว่าให้เพิ่นไปเข้าไปฮับจอยเพิ่นว่า โอ้ย คิดไปคิดมาบ่ มาเองดีกว่า รถเจ้าของก็มี อยากอยู่ดนปานใดก็อยู่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า เจ้าของบ่มีธุระ เจ้าก็มีธุระอยู่หั่นละมื้อนี้ แต่ว่าขอพาพวกเจ้าเข้าป่าเก็บเห็ดซะก่อนพุ้น เห็ดเผิ้งเกาลัดน่ะเฒ่าถิ่มหมดพุ้น ไปซะละ แม่ลังน้อยไปทางใดล่ะ เงียบแต่เห็ดเผิ้งหวาน มึงในกะต่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ งาม ม่วนอีหลี ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลจ้าพ่อแม่พี่น้อง พวกข้อยสิพาพวกเจ้างัดอย่างเดียวละไป สุขสวัสดีมีชัยร่ำรวยสุขคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ